สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom นะคะ เข้าสู่ DMC Dharma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เราพบกันในช่วงของ Zoom Idol พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการ Zoom Idol เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถรับชมได้ 2 ช่องทางที่ห้อง Zoom ค่ะ zoom072.com นะคะ แล้วก็ zoom072.com/da/1 นะคะ เข้ามาร่วมรับชม แล้วก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้ หรือว่าพิมพ์แชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากที่จะสอบถามพูดคุยอะไรหรือเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะสำหรับรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่ให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆค่ะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาร่วมกันพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ไปปรับใช้แล้วชีวิตมีความสุขประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ พระอาจารย์ท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ณประเทศญี่ปุ่นค่ะ และที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ท่านรับภารกิจในการดูแลอยู่นั้น ก็ได้รับความสนใจนะคะ จากชาวท้องถิ่นเข้ามาศึกษาการปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อให้เข้าถึงความสุขภายในกันมากมายเลยค่ะ วันนี้เองท่านก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกัน และท่านก็จะมาแจ้งข่าวสารงานบุญอีกด้วยค่ะ ตอนนี้ท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะร่วมพูดคุยกันกับทุกท่าน ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระครูปลัดสุเนตร ฉฬภิญฺโญ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร ท่านผู้มีบุญและก็เจริญพร พิธีกรและก็ญาติโยมทุกท่านด้วยนะ
สาธุเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ตอนนี้บรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นที่ในส่วนของโทชิงิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ แล้วก็สถานการณ์โควิด -19 เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ในญี่ปุ่นก็เริ่มจำนวนคนติดเชื้อเนี่ยลดลงน้อยลงตอนนี้ก็ เขารัฐบาลก็เตรียมเปิดประเทศละนะแต่ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นี่ยังไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้คนก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบปกติทั่วไปอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไม่รวมกลุ่มกันมาก นะฮะ
เจ้าค่ะ แล้วบรรยากาศตอนนี้เป็นไปเพื่อการปฏิบัติธรรมหรือว่าสร้างความสุขภายในด้วยหรือเปล่าเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่เป็นช่วงเวลาที่สร้างความสุขภายในเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดนี่ทำให้เราสามารถสอนสมาธิได้มากขึ้นกว่าเดิม
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
เมื่อก่อนสอนต้องมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตอนนี้เราปฏิหารกายไปอยู่ที่บ้านเขาเอง นะสามารถสอนสมาธิได้ตลอดต่อเนื่องนะ
โอ้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีเรื่องสถานการณ์อะไรร้ายแรงต่างๆแต่ว่าเราก็ชิงช่วงที่จะสั่งสมบุญแล้วก็สร้างบารมีกันทั่วทุกพื้นที่เลยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ทีนี้ก่อนที่
ใช่ก็คือ
เจ้าค่ะ
รู้สึกงานยุ่ง งานภารกิจการงานเยอะขึ้นกว่าตอนช่วงโควิด
<chuckles> โอ้เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะเป็นบุญที่ชาวท้องถิ่นจะได้มีโอกาสเข้าถึงความสุขภายในเจ้าค่ะแต่ก่อนที่จะได้มีโอกาสไปรับฟังเรื่องราวของการที่พระอาจารย์ได้นำธรรมะเนี่ยไปสอนให้กับชาวท้องถิ่นนะเจ้าค่ะอยากที่จะให้สมาชิกซูมได้รู้จักพระอาจารย์สักเล็กน้อยเจ้าค่ะตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อก็หลวงพี่เองก็เป็นคนเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี นะแล้วก็มาอยู่นครปฐม นะฮะแล้วก็เรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมด นะก็เรียนคณะครุศาสตร์เครื่องกล นะเรียนอยู่ปี3แล้วก็ตอนนั้นก็ได้เจอ ชมรมพุทธศาสตร์นะของที่ชมรมแล้วก็ได้ไปปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิ แล้วก็นั่งสมาธิก็รู้สึกมีความสุขนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้มา ร่วมงานวันแม่ ร่วมงานพิธีตักบาตรนะชอบพี่ๆชมรมมากเลยเห็นพี่ๆชมรมแล้วก็รู้สึกมีความเลื่อมใส มีความศรัทธานะเพราะว่าเหมือนกับว่า พี่ๆมีทั้ง ความรักแล้วก็ดูแลเราดีนะฮะเพราะว่าความรักก็ดูแลเราดีแล้วก็รู้สึก ประทับใจพี่ๆนะแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดพระธรรมกายนะ พอมาที่วัดปุ๊บก็ได้มาปฏิบัติธรรมนะได้นั่งสมาธิก็เริ่มสนใจนะเริ่มสนใจมากขึ้นแล้วก็เลยได้มาบวชนะฮะตอนนั้นเรียนอยู่ปี3นะฮะ
เจ้าค่ะ
เรียนอยู่ปี3ก็ใกล้จะจบละ พอบวชอยู่ได้3เดือนเสร็จปุ๊บหลวงพ่อท่านก็ให้อยู่ต่อนะแล้วก็เลยตั้งใจอยากจะบวชอยู่ต่อเพราะมีความสุขจากการปฏิบัติธรรม ก็บวชอยู่ต่อ1ปีแล้วก็2ปี นะแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เลยไปลาออกเลย
อืม อืม
ไม่อยู่ไม่เรียนละก็เลย ใครคนหนึ่งถามว่าอยากจะเรียนต่อหรือเรียนติดจ้าอะไรเงี้ยก็เลยอยากเรียนต่อนะบอกเรียนต่อเรียนกับหลวงพ่ออะไรเงี้ยก็เลย
อืม อื
มาอยู่กับใครคนหนึ่งดีกว่านะก็เลยบวชอยู่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะก็ตั้งใจทำงานโดยแผ่นะอยากจะเอาสิ่งดีๆไปมอบให้กับ
ม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ทุกคนเหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับตัวเราเองนะที่เรามีความสุข
เจ้าค่ะทีนี้ต้องถามย้อนไปสักนิดนึงเจ้าค่ะพระอาจารย์คือตอนเรียนในช่วงวัยมหาวิทยาลัยเนี่ยนะเจ้าค่ะแล้วก็สถานที่เรียนของพระอาจารย์ก็เป็นเทคโนโลยีสำหรับเด็กเทคโนเด็กเทคนิคอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้พระอาจารย์รู้สึกว่าสนใจอยากที่จะศึกษาธรรมะศึกษาพระพุทธศาสนาหรือว่าสนใจเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ
ก็จริงก็ตอนแรกก็ไปสวดมนต์กับพี่ๆชมรมทุกวันเนี่ย
อืม
นะที่ชมรมพุทธเขาชวนกันไปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ พอพี่ๆเขาชวนไปปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกดีความรู้สึกที่ดีเนี่ยก็เลยทำให้อยากจะศึกษามากขึ้นนะฮะแล้วก็ ช่วงนั้นเองก็คือเป็นช่วงที่ ชอบทำงานชมรมด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเขาให้เป็นประธานกรรมเป็นประธานนักศึกษาของคณะครุศาสตร์อะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ
ได้มาโดยการพิธีเป่ายิ่งฉุบกัน
โอ้ <chuckles>
เป่ายิ่งฉุบแล้วเราให้เป็นประธานเขาบอกว่าโอเคก็เป็นทำหน้าที่อะไรเงี้ยนะพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ทำกิจกรรมมาตลอดเลยนะชอบกิจกรรมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเรื่อง ที่สนใจมากที่สุดก็คือกิจกรรมของชมรมพุทธเพราะว่าทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ
อืม
ชมรมอื่นก็ทำแต่มันไม่สบายใจเหมือนทำงานของชมรมพุทธอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนให้ความเป็นกันเองเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลเราอย่างดีอะไรเงี้ย แล้วก็ได้นั่งสมาธิด้วยนะสิ่งที่เจอคืออย่างนี้ก็เลยได้มาเจอที่วัด
อืม โอ้ เจ้าค่ะอันนั้นคือความประทับใจจากพี่ๆชมรมที่เขาได้มีโอกาสชักชวนพระอาจารย์ไปแล้วก็เห็นความสุขจากการที่ได้ทำกิจกรรมของชมรมพุทธแล้วทีนี้พอบวชมาเรื่อยๆเจ้าค่ะพระอาจารย์ความสุขที่เกิดขึ้นที่พระอาจารย์บอกว่ามันอยากที่จะมีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสถ่ายทอดให้กับชายแมนๆที่เขาฟังอยู่เผื่อจะได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะบวชเนี่ยมันมีความสุขแบบพระมันเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
คนทั้งโลกทั่วไปก็จะมองว่าความสุขก็คือจากการมีทรัพย์นะจากการไปเที่ยวไปสถานที่ต่างๆได้ดูได้ชมได้กินได้ดิ้งอะไรใช่ไหมเอ่ย นี่คือความสุขของคนทางโลกอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มาสัมผัสความสุขทางธรรมเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะคือปริมาณความสุขของการปฏิบัติธรรมเนี่ยกับปริมาณความสุขจากการที่เราได้จากภายนอกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้คราวนี้ก็คือว่ามันไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดนะแต่ว่ามันอธิบายได้ด้วยการปฏิบัติก็คือคุณต้องมาลองเอง
อืม
ลองทำลองนั่งนะก็เพียงแค่ปล่อยใจเบาๆสบายๆจากการปฏิบัติธรรมซึ่งการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยก็ที่จริงก่อนเข้าวัดพระธรรมกายพี่ก็ได้ไปนั่งกับหลายๆที่มานะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความสุขเท่ากับการที่มานั่งกับหมู่คณะของเราเองกับใครคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะพอได้มานั่งแล้วเข้าใจเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะสบายๆแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้กำลังนะซึ่งอะไรที่มันง่ายมากเลยนะไม่ต้องเสียเงินด้วยนะดังนั้นก็คือว่าการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่เนี่ยเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ง่ายแล้วก็ใครๆก็สามารถทำได้นะถึงแม้จะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเนี่ยซึ่งเป็นวิธีการเดียวเท่านั้นเลยแล้วก็จะผ่านมากี่พันปีหรือจะหลังจากนี้ไปอีกกี่พันปีก็แล้วแต่วิธีการนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะไม่จำกัดกาลด้วยซ้ำนะแต่ว่าความสุขทางโลกมันจำกัดกาลนะพอมีเปลี่ยนเทรนไปก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่าความสุขทางธรรมนี่คือว่าเกิดจากการปฏิบัติธรรมจริงๆนะนั่งสมาธิใจใสๆนะปล่อยใจเบาๆสบายๆนะก็อยากจะให้เชิญชวนทุกท่านนะคนที่เป็นชายแมนๆนะเตรียมตัดสินใจหรือยังไงก็แล้วแต่มาลองดูนะแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องก็จะพบความสุขภายในที่แท้จริง
อืม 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 สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์และทีนี้ต้องสอบถามถึงเรื่องของการไปทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนธรรมะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเจ้าค่ะพระอาจารย์ไปได้อย่างไรแล้วก็พอมีโอกาสได้ไปสอนชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยความสุขที่พระอาจารย์ตั้งใจอยากไปแบ่งปันเขาเนี่ยไปถึงไหมแล้วก็รู้สึกอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ ทำความนิดนึงก็คือว่า เหตุผลที่พี่อยาก จะทำหน้าที่เผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าได้ไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์
อืม
ช่วงนั้นก็ได้นั่งสมาธิกับใครคนหนึ่งนะแล้วก็ช่วงนั้นนั่งมีความสุขมากเลย มีความสุขมากจนกระทั่งว่าเรารู้สึกอยากแบ่งปันความสุขตรงเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยอยากจะให้คนอื่นอย่างเลยแต่ว่ามันจะให้ไปด้วยการที่ยื่นของให้มันให้ไม่ได้นะฮะแต่มันให้ได้ด้วยการที่เราต้องไปแนะนำเขาไปบอกเขาว่ามันดียังไง ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะให้เขาได้ปฏิบัติตามเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากมาทำหน้าที่ในงานการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นนะก็เลย ได้มีโอกาสได้เดินทางมาญี่ปุ่นนะปีที่มาตอนนั้นคือปี 2542 นะฮะตอนนั้นก็ไปกราบใครคนหนึ่งนะแล้วก็ได้รับโอวาทมาแล้วก็เดินทางมาญี่ปุ่นนะตอนก่อนเดินทางมามีความรู้สึกว่าโอ้โหคงมาที่ศูนย์นี้คงที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตอนนั้นยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวอยู่นะฮะเมื่อ ตอนนั้นก็คือคิดว่าคนญี่ปุ่นคงเข้ามาเต็มศูนย์แล้วอะไรเงี้ยนะไปแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่ให้กับชาวท้องถิ่นแต่ปรากฏว่ามันก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่นะก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยได้มาเรียนภาษาแล้วก็เรียนปริญญาตรีปรากฏว่าเรียนเมืองไทยไม่จบต้องมาเรียน มาจบที่ญี่ปุ่น
อื
<laughs> ก็เรียนจบตรีจบโทแล้วก็ทำหน้าที่ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นนะก็ปัจจุบันตอนนี้ก็
ม
มีคนญี่ปุ่นที่สนใจนะเรื่องการปฏิบัติธรรมในค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็มีเปิด Facebook นะของไทยเมโซเนี่ยก็มีสมาชิกมาอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าคน
โอ้
45,000 คนได้ที่เป็นคนญี่ปุ่นนะแล้วก็สนใจการนั่งสมาธิ
สาธุ
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการเทศสอนนะหรือว่าการโพสต์บทความธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็โพสต์ขึ้นผ่านทาง Facebook นะก็อันนี้เริ่มมา5ปีได้ละเริ่มมา5ปี Facebook นี่ทำมานานแล้วแล้วก็ทั้ง YouTube ด้วยอะไรเงี้ยนะก็มีทีมงานอยู่ก็มีหลวงพี่แล้วก็มีหลวงพี่สมเกียรตินะฮะหลวงพี่ธนิโยหลวงพี่ติสโลหลวงพี่กตบุญโยเนี่ย 4-5 รูปนี่แหละก็แวะเวียนกันมาทำหน้าที่ในการที่จะเล่าธรรมะแล้วก็สอนธรรมะเป็นต้นนะฮะ
อืมเจ้าค่ะแล้วพอเห็นที่พระอาจารย์บอกว่าพอช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยทำให้พระอาจารย์บอกว่าได้มีโอกาสสอนชาวท้องถิ่นได้ปฏิบัติธรรมมากขึ้นแล้วเขามีความสนใจอย่างไรแล้วก็ในส่วนของการที่สอนชาวญี่ปุ่นนะเจ้าค่ะมีรูปแบบหรือวิธีการในการปรับให้เข้ากับ ลักษณะนิสัยหรือว่าความคุ้นชินของชาวญี่ปุ่นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ ของคนญี่ปุ่นเองก็คือว่าถ้าเกิดคือเมื่อก่อนหลวงพี่ กังวลนะกังวลว่าเราจะไปสอนเขาได้ยังไงเพราะว่าหนึ่งมาตรฐานเขาสูงมากเลย
อืม
นะทั้งความสะอาดความเป็นระเบียบนะความสุภาพตรงต่อเวลา
อืมเจ้าค่ะ
<laughs> คือเขาเป๊ะหมดนะเขาเป๊ะหมดขนาดเราเองเขานัดเวลาแล้วเราไปไม่ตรงเวลาเนี่ยนิดแม้นิดเดียวนะเขาก็มองว่าเราแบบนี่พระเป็นพระเหรอรักษาศีลหรือเปล่าเนี่ยนะแค่เรื่องรักษาเวลายังรักษาไม่ได้เลยแค่นี้เราก็เสียละใช่ไหมนี่คือเรื่องของความมีวินัยของเขาเองดังนั้นก็คือว่าเราเองจะทำได้ก็คือเราต้องรักษามาตรฐานเรานะมาตรฐานเราที่เราต้องได้มาตรฐานเขานะฮะ
อืม อืม
คราวนี้ก็คือว่าก็เลยไปกราบเรียนเรื่องนี้กับหลวงพ่อรัตตะท่านก็บอกว่า ลูกก็ดีแล้วไงลูกนะ คนญี่ปุ่นมีทั้งความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพตรงต่อเวลาลูกก็เอาสมาธิไปให้เขาสิง่ายนิดเดียวเอง พอฟังงี้ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะเปลี่ยนไปว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายนะ เขามีครบทุกอย่างแล้วก็ขาดอย่างเดียว
อืม
เอาสิ่งเดียวที่เราต้องมอบให้ก็คือเอาสมาธิไปมอบให้เขานะแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาได้เราก็ต้องมีทั้ง4อย่างข้อแรกก่อนนะพอเขาได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ คนญี่ปุ่นปัจจุบันตอนนี้เขาสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการนั่งสมาธิเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นค่อนข้างมีความเครียดมากนะปีหนึ่งมีคนฆ่าตัวตายเนี่ยประมาณ 6-7 หมื่นคนนะถือว่าเยอะมากถึงแม้ทุกอย่างเขาจะมีความพร้อมทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่เขาขาดไปก็คือเรื่องของจิตใจ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าพอเราเปิดคลาสสมาธิการปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ผ่านมาก็คือที่เปิดคลาสสมาธิก็คือเปิดที่ไหนบ้างก็คือเปิดที่วัดพระธรรมกายกุมมะเป็นหมู่บ้านปฏิบัติธรรมนะที่ที่2ก็คือที่วัดพระธรรมกายโตเกียวเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมชาวญี่ปุ่นนะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ปัจจุบันตอนนี้ที่พี่อยู่ก็คือที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโตชิงินะก็คือทั้ง3ที่นี้ก็จะเปิดนะเป็นที่ปฏิบัติธรรมสอนสมาธินะฮะคราวนี้ก็คือว่า ก็จะมีในช่วงเวลาเดียวกันแล้วก็สอนออนไลน์ด้วยนะคือผ่านทางซูมก็คือมีหลวงพี่รูปหนึ่งท่านอยู่ที่เมืองไทยก็คือหลวงพี่สมเกียรตินั่นก็จะอัดรายการทำขึ้น YouTube บ้างขึ้น Facebook คือมีช่องทางไหนเราก็เอาขึ้นหมดแหละนะเพราะว่าเขาเข้ามาหาเราได้เราก็ไปทุกช่องทางอยู่แล้วนะเรารับทุกช่องทางอยู่แล้ว คราวนี้ก็คือว่า คนญี่ปุ่นที่มานั่งกับเราเองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าแค่เข้า มาในที่ปฏิบัติธรรมของเราเขาก็สงบแล้ว
อืม
มีความสุขแล้วเพราะว่าบรรยากาศเราค่อนข้างดีเพราะที่ของเราคือเป็นที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อการนั่งสมาธิแค่เขาได้เห็นบรรยากาศนะแค่มาสูดอากาศแค่มาเจอกับเราเองเขาก็มีความสุขแล้วนะฮะได้มานั่งสมาธิส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือ2วัน3คืนเนี่ยนั่งวันละ6ชั่วโมงเขาบอกว่านั่งดีมากเลยหลวงพี่ก็สงสัยไม่ปวดขาเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
โอ้ ค่ะ
เขาเข้ามาหาเราแล้วเขามีความสุขมากนะจากการที่ได้มาปฏิบัติธรรมได้มานั่งสมาธิ ก็คือ ไม่ว่าจะมาแล้วเจออาหารดีเจออากาศดีนะแค่เจอพระอาจารย์นำนั่งเขาก็โอเคละแค่นั้นเองนะฮะ
อืม
ก็เลยจำนวนคนที่มานั่งก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะก็เป็นความตั้งใจเป็นความปรารถนาอย่างหนึ่งของหลวงพี่ที่ได้มาญี่ปุ่นก็คือว่าอยากจะมาทำงานการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่น แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะก็สมหวังนะเขาเรียกว่าสมหวังสมความปรารถนานะก็ได้อธิษฐานจิตกับหลวงปู่ตลอดนะอธิษฐานจิตกับหลวงปู่ทุกวันเลยนะขอให้มีชาวท้องถิ่นผู้มีบุญมีบารมีได้มาปฏิบัติธรรมได้มานั่งสมาธิแล้วก็มาช่วยเราในงานการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นต่อไปในอนาคตเบื้องหน้าด้วย
อืม อืม
ก็ตั้งใจอย่างนี้มาตลอดเลยนะ มีชาวท้องถิ่นที่มานั่งกับหลวงพี่เองเนี่ยนั่งแล้วเขานั่งดีเขาบอกว่า เขานั่งดีขนาดไหนเขาบอกว่าจะยืนจะเดินนั่งนอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นองค์พระสว่างตลอดเลย
โอ้สาธุ
นะ เขาบอกว่าเพียงแค่อยากจะมองปุ๊บก็มองเห็นตลอดนะแล้วเขาบอกว่าขนาดว่าการไปทำงานของเขาเองเนี่ยเขาเจอเจ้านายว่าบ้างเจอคนนู้นคนนี้ว่าบ้างเมื่อก่อนเขาจะโกรธทันทีแต่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า ไม่อยากเสียเวลากับการโกรธตรงนั้นอยากเอาใจมาอยู่กับกลางท้องมากกว่าอยากอยู่กับองค์พระมากกว่ามีความสุขมากกว่านี่คือผลเป็นผลอย่างหนึ่งที่เขาได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้เห็นผลจากการนั่งสมาธิที่แท้จริงถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ผลจากการนั่งจริงๆเนี่ยยังไงใจเขาก็ไปเรื่องอื่นละนะไปเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันเข้ามาในชีวิตของตัวเขาเองแต่เขาสามารถที่จะเอาใจกลับมาไว้ที่กลางตัวได้แสดงว่าเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ผลจากการนั่งสมาธินะฮะอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งซึ่งคนที่มานั่งสมาธิกับหลวงพี่ส่วนใหญ่จะเห็นผลการปฏิบัติธรรมค่อนข้างดีแล้วก็ดีมากๆนะ
อืม
ก็ไม่ได้ยกย่องตัวเองแต่ว่า เราได้เจอครูดีนะฮะได้แล้วก็ฟังคำครูแล้วก็ทำตามคำของครูแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าหลวงพี่ก็ไปดูรูปแบบนะการสอนสมาธิ ให้กับชาวท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จ คราวนี้ที่ไหนเขาสอนและประสบความสำเร็จก็เลยไปดูที่วัดพระธรรมกายที่สิงคโปร์นะฮะ
อืมเจ้าค่ะ
ก็เลยไปติดต่อคุยกับทางหลวงพี่ที่ท่าน สอนสมาธินะกับชาวท้องถิ่นต้องปรับอย่างไรบ้างมีลำดับขั้นการสอนอย่างไรบ้างนะทำอย่างไรบ้างถึงประสบความสำเร็จก็ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็ไม่เพียงแค่ศึกษาอย่างเดียวเราก็เอา มาทำจริงนะเพราะที่ผ่านมาคือศึกษาแต่เราก็ฟังอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มาทำแต่ตอนนี้คือเราอยากเอาวิธีการนั้นมาแล้วก็ทำจริงแต่ว่าก๊อปมาทั้งหมดไม่ได้ก๊อปมาแล้วเราต้องมาเปลี่ยนให้มันเหมาะกับชาวท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยนะต้องเล็งยิงปรับศูนย์นะปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆคราวนี้ก็คือว่าเราได้หลักสูตรที่ดีมานะแล้วก็มีการบ้านให้เขาซึ่งการบ้านก็ไม่มีอะไรมากเลยนะก็คือการบ้าน10ข้อของหลวงพ่อนะฮะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
แล้วเราก็มาปรับให้มันเหมาะสมกับชาวท้องถิ่นเพิ่มทีละนิดทีละนิดให้ข้อที่เหมาะสมกับตัวของเขาเองนะฮะให้เขารู้สึกสบายให้เขารู้สึกมีความสุขนะฮะก็อันนี้คือสิ่งที่เราเอามาปรับแล้วก็เริ่มเห็นผลในจากการที่เราได้สอนสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นแล้วก็คิดว่าวิธีการที่สอนปัจจุบันตัวนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็จะค่อยๆขยายเนี่ยวิธีการเนี่ยไปเรื่อยๆนะคิดว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โห ฟังพระอาจารย์เล่าแล้วก็สบายแล้วก็ปลื้มไปด้วยเลยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เพราะว่าน้ำเสียงของพระอาจารย์เชื่อได้แน่ว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะถ้าได้ฟังน้ำเสียงของพระอาจารย์ก็คือจะมีความรู้สึกสบายในการปฏิบัติธรรมอย่างแน่นอนเจ้าค่ะทีนี้ต้องมาถามถึงสถานที่ที่จะรองรับในส่วนของชาวท้องถิ่นหรือว่าชาวไทยเองเนี่ยนะคะได้มีโอกาสไปสั่งสมบุญไปปฏิบัติธรรมที่นั่นในปีนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิงินี้จะมีพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินเป็น งานอะไรอย่างไรนะคะแล้วก็เมื่อไหร่เจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็เท้าความนิดนึงนะที่ตรงนี้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโตชิงิ สถานที่นี้ก็คือถ้าเทียบกับเมืองไทยนะก็คือเหมือนกับโคราช นะ ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเหมือนเขาใหญ่นะบรรยากาศเหมาะแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมนะนั่งสมาธิอากาศสดชื่นบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ห่างไกลจาก โตเกียวมากแค่ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงก็ถึงละ ก็ที่นี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ประมาณมีพื้นที่10ไร่ 16,000 ตารางเมตรนะก็ทำพิธีเปิดไปเมื่อปี 2561 นะก็ประมาณ3ปีแล้วนะ3ปีก็ได้ซื้ออาคารแล้วก็ที่ดินนะฮะคราวนี้ก็คือว่าก็จะมีอีกบุญหนึ่งที่รอผู้มีบุญทุกท่านนะก็คือบุญซื้อที่ดินทางเข้าของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติโทชิงแห่งนี้นะฮะก็เป็นที่ดินทางเข้านะคนเองก็จะได้บุญพิเศษเหมือนทำบุญซื้อที่ดิน ทางเข้าของวัดพระเชตวันนะเจ้าเชษเนี่ยทำบุญทางเข้านะ เราเองทุกคนก็ผู้มีบุญทั่วโลกก็จะได้เอาบุญพิเศษคือบุญเหมือนกับเจ้าเชษนะทำบุญถวายที่ดินทางเข้านะของศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมกายนานาชาติตัวจิงิเพราะว่าสถานที่แห่งนี้หลวงพี่ก็ตั้งใจว่าจะเป็นที่เพื่องานการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะซึ่งจะเป็นคนไทยคนไหนเราก็รับหมดแหละนะแต่เราเน้นชาวท้องถิ่นด้วยเพราะว่าหลวงพ่อนั้น พอใครคนหนึ่งเน้นว่าให้เป็นชาวท้องถิ่นเพราะเรามาอยู่ประเทศเขาแล้วเขาจะได้เป็นทำหน้าที่ในการที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายต่อไปในอนาคตสืบต่อไปนั่นเองก็เลยอยากให้ญาติโยมทุกท่านนะผู้ที่มีบุญได้มาเอาบุญใหญ่นะก็สามารถที่จะรับชมได้ ในวันงานก็คือวันที่7นะพฤศจิกายนนะฮะวันที่7พฤศจิกายนก็คือตามลิงก์ที่ขึ้นบนจอนี้นะของ เป็นลิงก์ ID Zoom ของวัดพระธรรมกายโทชิงินะฮะซึ่งของที่ศูนย์กับที่วัดนี่อยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วนะฮะ ก็ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงก็ญาติโยมของที่วัดก็จะมาร่วมกันด้วยแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางออนไลน์กันแล้วก็มาร่วมกันด้วยนะถ้าตัวไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็โอนปัจจัยมาร่วมบุญได้นะมาเอาบุญที่ดินทางเข้ากันจะได้ เห็นได้เอาบุญใหญ่จากการงานการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นอย่างแท้จริง
สาธุเจ้าค่ะก็สมาชิกซูมนะคะท่านใดนะคะอยากจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะก็ติดต่อไปได้เลยนะคะหรือว่าจดลิงก์ซูมนะคะที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะจะได้ไปร่วมสั่งสมบุญกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะทีนี้ต้องมาสอบถามในส่วนของเรื่องราวของความรู้สึกของพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เองเนี่ยก็เข้าวัดตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเลยแล้วก็จนตอนนี้ได้สร้างความฝันแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นความตั้งใจที่พระอาจารย์ตั้งใจจะไปเป็นพระอาจารย์สอนสมาธิเนี่ยนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ก็ให้ทุกสิ่ง นะให้ชีวิตใหม่ ที่ดีกว่าเดิม และก็ให้หนทางสวรรค์และพระนิพพานให้กับตัวหลวงพี่เอง ให้จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้อะไรกลับคืนไปบ้าง สิ่งที่อยากให้กลับคืนไปก็คือสิ่งที่เราได้ความสุขนะจากการปฏิบัติธรรมจากการนั่งสมาธิเราอยากมอบสิ่งนี้ให้กับคนอื่นต่อไปจะเป็นญาติโยมคนไทยนะชาวท้องถิ่นหรือคนชาติไหนก็แล้วแต่คนที่มาเจอเราอยากจะมอบสิ่งที่เราได้รับความสุขนี้แบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนอื่นต่อไปอยากให้มีความสุขเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติธรรมอยากให้ทุกท่านได้นั่งสมาธิทุกๆวันนะนั่งวันละ1เมื่อยนะเมื่อยกี่รอบแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยเราก็ทำให้เราเองใจมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ รักษาตัวเราเองได้ดีที่สุด นะเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราเองได้ดีที่สุดก็คือไม่เกินตัวเราเองเลยนะก็คือมันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิล้างใจเราทุกวันนะกลั่นใจเราทุกวันแล้วเราก็จะมีความสุข ในทุกสถานการณ์นะสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่เรายังรักษาตัวเราเองไว้ได้เราก็จะมีความสุข ในทุกที่ทุกสถานแล้วก็ทุกเวลานะก็อยากฝากนะให้ญาติโยมทุกท่านให้นั่งสมาธิทุกๆวันไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว
เจ้าค่ะและในส่วนข้อคิดแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือว่าเป้าหมายต่อไปในอนาคตของพระอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ เป้าหมายในอนาคตเนี่ยที่จริงคือ อยากจะมีสถานที่นะเพื่อใช้ในการสอนสมาธิ ที่ กว้างกว้างใหญ่ๆนะโดยเฉพาะวันหนึ่งก็ ใจจริงนะคืออยากสอนให้ได้วันละ 1,000 คน
โอ้สาธุ
อย่างน้อยทุกคนมานั่งทุกวันเนี่ยวันละ 1,000 คนจะออนไลน์ก็ได้นะหรือจะมานั่งกับเราก็ได้นะฮะ อยากมานั่งกับเราแล้วก็อยากจะสอนสมาธิให้กับเขาแล้วก็มานั่งออนไลน์แล้วก็สอนให้คือ มีความรู้สึกว่าคนในโลกนี้ เขาไปแสวงหาในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่สิ่งที่เกิดประโยชน์เนี่ยมันคือการปฏิบัติธรรมคือการนั่งสมาธิแล้วสิ่งเนี้ยเขาจะเอาติดตัวของเขาเองไปเนี่ยได้ข้ามภพข้ามชาติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันทำหน้าที่แล้วก็ช่วยกันขยายนะหลวงพี่ก็ทำเท่าที่เต็มความสามารถของตัวเราเองนะเต็มความสามารถได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นแล้วก็ปลื้มเท่าที่เราทำได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติมีญาติโยมนะมาช่วยกันทำหน้าที่ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้มันขยายไปได้มากยิ่งขึ้นนะตามกำลังบุญแล้วก็ตามที่ทุกๆคนมาช่วยกัน
เจ้าค่ะ อีกสัก3 นาทีนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ อยากให้พระอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนหรือว่าทั่วโลกกำลังเกิดความเครียดเจ้าค่ะพระอาจารย์ เวลาที่มีชาวญี่ปุ่นอาจจะอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเขาเป็นคนที่มีความเครียดเนี่ยนะเจ้าค่ะ เวลาที่มีชาวญี่ปุ่นมาปรึกษาเรื่องนี้ว่าจะสามารถที่จะปรับตัวอย่างไรให้หายเครียดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์เผื่อที่จะได้เป็นโน้ตฮาวให้กับสมาชิกซูมทุกท่านได้ติดตามรับชมอยู่ได้นำไปปฏิบัติเจ้าค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ที่มาเจอหลวงพี่ก็คือโอ้มาแบบอาการสาหัสสากรรจ์ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> มาเจอเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกเขาแนะนำเขาว่าก็ทำใจสบายๆนะมีเวลาแล้วก็มานั่งสมาธิด้วยกันนะแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากนะส่วนใหญ่แนะนำประมาณนี้นะเพราะว่าจะไม่มีเรื่องไปลงรายละเอียดของตัวของเขาเองเพราะว่าการจะแก้ปัญหาของเขาได้เองเนี่ยเขาก็ต้องแก้ด้วยตัวของเขาเองนะซึ่งเรื่องวิธีการแก้ปัญหาเขาจะรู้ได้ดีกว่าเราแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถช่วยเขาได้ก็คือว่าช่วยรักษาใจเขาให้สบาย
เจ้าค่ะ
ถ้าใจเขาสบายเนี่ยปุ๊บเนี่ยใจเขาจะเริ่มนิ่งพอใจเขานิ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะเจอหนทางออกนะคิดอะไรไม่ออกให้ออกจากความคิดพอเขาได้นั่งสมาธิได้มาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยใจเขานิ่งพอใจเขานิ่งใจเขาใสปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะออกยังไง <laughs> เขาจะรู้ทางออกในตัวของเขาเองแล้วเขาจะมาชมเราว่าโอ้หลวงพี่สุดยอดมากเลยดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าที่จริงคือเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ก็คือเพียงแค่แนะนำว่านั่งสมาธิแค่นั้นเองทำใจใสๆนะถ้ามาไม่ได้คุณก็นั่งออนไลน์กับฉันนะถ้ามาออนไลน์ไม่ได้คุณก็ฟังเสียงถ้าฟังเสียงไม่ได้ก็อยู่ในแอปพลิเคชันเราก็มีแอปพลิเคชันให้นะดูในสมาร์ทโฟนก็ได้นะคุณดาวน์โหลดไปได้เลยแล้วคุณก็ฟังได้อยู่ที่ไหนคุณก็ฟังได้นะถ้าคุณยังฟังในสมาร์ทโฟนไม่ได้คุณก็มาเข้าซูมเข้าซูมไม่ได้เข้า Facebook เข้า Facebook ไม่ได้แล้วก็มาทาง YouTube เรามีทุกช่องทางเลยนะ
อืม
มาได้หมดนะหรือจะมาหาเราเราก็ได้นะก็คือเน้นการนั่งสมาธิแค่นั้นเองนะส่วนเรื่องอื่นการแก้ปัญหาของเขาเองคือปัญหาชีวิตเขาเยอะมากนะฮะก็จะแก้ปัญหาได้ก็คือว่าเราเพียงแค่เรื่องของการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจหลักๆเลยนะถ้าใจเขาใสเขาก็จะเห็นปัญหาที่แท้จริงเหมือนปลานะปลาที่มันว่ายอยู่ในน้ำนะถ้ามันอยู่นิ่งๆนะน้ำมันก็เริ่มใสนะพอน้ำใสเดี๋ยวเขาก็เห็นทางออกเองแหละนะเห็นตัวปลาชัดเจนนะใจของคนเราก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะแล้วก็ญาติโยมทุกคนนะให้ปฏิบัติธรรมทุกๆวันนะรักษาใจให้ใสๆนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เรื่องขุ่นเรื่องใสเราก็ใส่ไว้ก่อนนะ รักษาใจให้ใสไว้ก่อนเดี๋ยวก็ค่อยๆพบทางออกนั่นเอง
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะวันนี้นะเจ้าค่ะพระครูปลัดสุเนตร ฉฬภิญฺโญที่ได้เมตตามาเป็น Zoom Idol ให้กับเรากราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ นะคะก็พระอาจารย์ฝากเอาไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะเราก็ต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมถ้าใจเราใสเราก็จะสามารถมองเห็นปัญหาแล้วก็ทางออกได้นั่นเองนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์ได้ฝากเอาไว้เราทุกคนทำได้แน่นอนทำใจใสๆใจสบายๆแล้วเราก็จะพบทางออกของชีวิตค่ะวันนี้นะคะลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ